สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องบุญมาพาโชคเมื่อนี้ทั้งช่องบุญมาพาโชคกับสีมา เป็นสื่อกลางให้แนวทางของหวยฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ หวยฮานอยของเฮาเมื่อนี้ทั้งอาจารย์เพิ่นสิมีตัวใด เด่นเด่นเด็ดเด็ดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเฮาก็มาไปเบิงไปชมนำกันเนาะค่ะ ก่อนเฮาสิไปเบิง ฮานอยมื้อนี้เฮาก็มาเบิง เมื่อวานนี้ก่อนเนาะค่ะ ว่าฮานอยของเฮาเข่าหรือบ่เข่า พิเศษเมื่อวานนี้เฮาให้เด่นไว้อยู่เกตกับสามเนาะค่ะ ฮานอยพิเศษก็ออก หนึ่งสี่เกตเนาะค่ะกะเข่าเนาะค่ะเลขบิ่งเลขรูดเฮากะเข่า เกตเนาะค่ะ มาปกติ เฮาให้เด่นไว้เก้ากับห้าปกตินี่เลขเด่นหลุดเนาะค่ะแต่ว่า ไปเข่าเลข ฮานอยมัดร่วมน้องแฮมเข่าศูนย์เกตเนาะค่ะ มา วี ไอ พี เฮาให้เด่นไว้ศูนย์กับหกเนาะค่ะ วี ไอ พี ก็ออกทั้งสองตัวถือทั้งสองตัวเนาะค่ะเลขวิ่งเลขเจาะ วี ไอ พี ก็ออกหกหกสาม สามศูนย์ล่างเนาะค่ะ ฮานอยของเฮาก็ยังถือว่าเดินดีอยู่ตลอดเนาะค่ะ ปกติก็เข่าน้อยมัดร่วมน้องแฮม พิเศษก็เข่าเกตเนาะค่ะ วี ไอ พี ก็เข่าหก กับศูนย์ เข่าทั้งสองตัวเนาะค่ะถ้า เอฟ ซี วิ่งก็สิได้ ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เมื่อนี้ทั้งอาจารย์เพิ่นสิได้ตัวใดมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้ เบิงได้ติดตามกันเฮาก็มาไปเบิงไปชมนำกันเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาไปเบิงไปชมนำกันว่าอาจารย์เพิ่นสิมีตัวใด เด่นเด่น มาให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิงเฮาก็มาไปเบิงไปชมนำกัน อันนี้เฮาก็เบิงเรียกน้ำย่อยไปก่อนเนาะค่ะเฮาเบิงเต็มเต็มอยู่ วางถ่ายคลิปเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี กับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะทั้งสองเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้น ทางช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดทางช่องของเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาเบิ่งกะ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องบุญมาพาโชคในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ทางช่องบุญมาพาโชคก็ยังเป็นช่องน้องใหม่ กะคนติดตามบ่ทันได้หลายเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮา เขามาเบิง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็ซอยกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางช่องของเฮาในเด้อค่ะ มื้อนี้เลขของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิ งัดเอาตัวใดสูตรใดเด่นเด่นเด็ดเด็ดมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิงเฮาก็มา เบิงเบิงเอาไว้มักก็เก็บเอาไว้เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี บ่มักเฮาก็ผ่านไป เฮาก็เบิงไปใส่กับของอาจารย์อื่นเพิ่นว่าอาจารย์ อื่นเพิ่นได้มาตัวใดมันเข้ากันบ่กับเลขอาจารย์เซียนซาอุเฮาก็ เบิงไปใส่กับอาจารย์อื่นเพิ่นเนาะค่ะ สำหรับเลขของเฮาเลขเด่นกับบ่ทันได้หลุดเนาะค่ะเลข เจาะน้อยมัดร่วมน้องแฮมกะยังเดินดีอยู่คือเก่าเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮากะแคปหน้าจอเอาไว้ พี่น้อง เอฟ ซี ไม่เขามาเบิ่งกะสิว่าแม่นแล้วเลขออกแล้วจังค่อยว่าเลขถืกกะสามารถเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อค่ะ สามารถเข้าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ว่าเลขของแอดที่ลงไปมันเข้ามันถืกอีหลีบอ มื้อนี้น้อยมันร่วมน้องแฮมของเฮาก็สิมีอยู่ สิบหกคู่เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็แคปหน้าจอไว้ มักเฮาก็จังค่อย เก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอ ลาพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไปก่อนเอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่ มื้อนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ประสบแต่ความสุขความโชคดี ฮานอยมื้อนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา โชคหมานกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ ความเก็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อค่ะให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหล มานะชาลีตินะชาลีติสุขูสุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ